ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทีมแมคโครอาสานะครับไปช่วยน้ำท่วมเนี่ยด้วยใจแต่จู่ๆโดนไล่ออกจากพื้นที่ตอนนี้นะครับเรื่องของการที่นะครับอย่างที่บอกนะครับว่านะครับที่ประสบภัยเนี่ยมีอยู่หลายที่โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงราย ปัญหาหลังน้ำท่วมนี่ก็คือว่านะครับที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่น้ำอย่างเดียว แต่มันมีทั้งโคลนทั้งดิน เมื่อน้ำหายไปเนี่ยมันก็ทิ้งนะครับโคลนดินเอาไว้เนี่ยเยอะแยะมากมาย ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเป็นแบบปกตินะครับที่น้ำท่วมปกติแล้วก็มีแค่โคลนมาผสมเนี่ยก็เอาน้ำเนี่ยล้างออกไปก็ได้จะหมดนะครับแต่เนี่ยมันมาแบบโอ้โหเรียกว่ามาแบบบางบางบ้านเนี่ยมิดชั้นหนึ่งไปเลยนะครับท่วมอะไรเงี้ยเยอะแยะก็มีนะครับรถแมคโครนะครับก็บอกได้เลยครับว่าเอาคนตักเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้หมดแน่นอนนะครับก็ต้องใช้รถแมคโครเล็กแมคโครใหญ่อะไรเงี้ยเข้าไปช่วยกันนะครับซึ่งแน่นอนครับก็มีข้อมูลออกมาว่ามีทีมรถแมคโครอาสาเนี่ยนะครับเข้าไปช่วยแล้วโดนไล่ออกมา ก็ไม่แน่ใจว่าโดนไล่เรื่องอะไรโดยไล่ประมาณไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่ามันมีกันนี้แต่คำถามคือว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรมันเกิดปัญหาอะไรแต่การที่เข้าไปช่วยกันเนี่ยนะครับตอนนี้มันต้องรีบนะครับจัดการเพราะโคลนนะครับดินดินโคลนนะเทียบอันเนี้ย ยิ่งอยู่นานมันก็ยิ่งแห้งมันก็ยิ่งเอาออกยาก ครับยิ่งอยู่นานยิ่งแห้งยิ่งเอาออกยากเนี่ยทำไมไม่ช่วยกันมีปัญหาอะไรก็คุยกันเจรจากันแล้วให้จัดการนะครับไม่แน่ใจนะครับก็เอามานำเสนอนะครับลองดูด้วยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับปวดใจแทนชาวบ้านนะครับทีมแมคโครอาสาจากสมุทรสาครเนี่ยไปช่วยน้ำท่วมเชียงรายนะครับตักโคลนฟื้นฟูบ้านเรือนให้กับประชาชนที่ถ้ำผาจมนะครับอยู่ดีๆโดนไล่ออกจากพื้นที่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับดราม่าจากเหตุการณ์ที่น้ำท่วมเชียงรายเนี่ยเมื่อจู่ๆทีมแมคโครอาสาจากจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยจำนวนแปดคันที่เดินทางขึ้นเหนือไปช่วยฟื้นฟูแม่สายด้วยหัวใจแต่หลังจากทำงานได้ประมาณสามวันจู่ๆก็มีคำสั่งให้ออกจากพื้นที่แบบงงๆเสียใจแทนชาวบ้านยิ่งสะเทือนใจเมื่อชาวบ้านโทรมาขอร้องว่าอย่าไปเลย เฟซบุ๊ก นะครับสัญชัยอะไหล่แมคโครโพสต์ข้อความเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด เผยว่าถูกสั่งให้ทีมงานออกจากพื้นที่ภายในวันนี้จำใจจะต้องนะครับพื้นที่ที่ช่วยเหลือนะครับจากถ้ำ ผาจมไปที่อื่นแทน นะครับ ออกมาวันนี้นะครับเราอาจจะทำดีเกินไปหรือทำไม่ถูกใจใครชาวบ้านเราดีใจตัดสินใจนะครับย้ายออกมาหมดเมื่อคุณไม่ต้องการเราเราจะรุยนะครับต่อข้างบนและเราไปด้วยใจนะครับใจเราสูงฝ่าจะเราเด็ดนะครับย้ายที่ช่วยพี่น้องก็ยังต้องการเราอีกเยอะนะครับขัดขากันเข้าไปตามสบายนะครับรุยต่อที่อื่นยังมีอีกเยอะรอเลยนะครับพวกเราจะแสดงให้ดูว่าคุณภาพเป็นยังไงเราตั้งใจนะครับเราใหญ่กว่าหน้าตาชัดเจนนะจุ๊บๆเราจะแสดงคุณภาพของเราต่อให้ประจักษ์แก่สายตาพี่น้องเชียงรายต่อไปจ้าขอบคุณท่านที่นับตาม เราลงไปแสดงฝีมือมาดักรอเรานะครับรับพวกเรานำพวกเราไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับและยังโพสต์นะครับต่ออีกหลายโพสต์ถึงเหตุการณ์โดนไล่ในพื้นที่วันนี้ว่านะครับรอชมผลงานนะครับ ทีมงานไม่ได้จ้าลาก่อนผาจมทีมงานไม่ได้โม้เราไม่ต้องการเจอที่เกาะทรายตามใจชาวบ้านดีกว่าสบายใจนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีคลิปพูดคุยโทรศัพท์กับชาวบ้านพื้นที่ที่โทรมาขอร้องว่าอย่าออกจากพื้นที่ ได้หรือไม่นะครับเพราะทีมงานช่วยเหลือชาวบ้านไว้มากและภารกิจก็ยังไม่จบนะครับเพราะขาดที่พึ่งพาไปซึ่งทางเจ้าของเฟซบอกว่าได้ฟังคำพูดแล้วถึงกับจะร้องไห้แต่ไม่ทราบว่าจะชัด แน่ชัดเช่นกันว่าจู่ๆทำไมถึงได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เพราะวันแรกที่เดินทางไปถึงพร้อมทีมงานก็มีเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยงานหนึ่งมาหานะครับจัดแจงเรื่องน้ำมันให้และมีสติกเกอร์มาติดอ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับภารกิจนี้ตนออกค่าใช้จ่ายเองทั้งค่าแรงลูกน้องนะครับและค่าน้ำมันและเมื่อทำงานไปประมาณสามวันจู่ๆเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานเดิมที่เป็นคนละคนนะครับที่ออกมาให้ย้ายทีมงานทั้งหมดออกไปจากพื้นที่ในวันนี้นั่นเองคำถามก็คือ นะครับทำไมเพราะอะไรหรือทำดีเกินหน้าเกินตาหรือเปล่า ก็ต้องรอดูครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ